สมรักษ์เปิดใจล่าสุด หลังครอบครัวสาว 17 ร้องกับกันจอมพลัง วันนี้ 12 ธันวาคม 66 มีรายงานว่าที่วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี อาจารย์ไพโรจน์ ฤทธิ์วิชา อาจารย์ชื่อดังเขียนผ้ายันได้เดินทางมาทำพิธีมอบอุโบสถศาลาให้กับทางวัด โดยทำพิธีครั้งแรกสมรักษ์คำสิงห์ที่กำลังเป็นข่าวกับสาว 17 ก็เดินทางมาร่วมงานด้วย ทางนี้ทราบว่าหลังจากสมรักษ์เครียดไม่เดินทางมาอาจารย์ไพโรจน์ได้โทรไปหาให้สมรักษ์มาร่วมงานด้วย สมรักษ์จึงเดินทางมาร่วมพิธีมอบอุโบสถศาลาในวันนี้ กรณีหมายเรียกตำรวจผมยังไม่ได้รับหมายเรียกเลย ถ้าตำรวจเรียกก็จะไปแน่นอน ซึ่งสมรักษ์ยังมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสยังยิ้มได้ แต่บางครั้งก็มีท่าทีกังวลปาดเหงื่อ และมีนักข่าวหลายช่องขอสัมภาษณ์เดี่ยวแต่สมรักษ์ขอร้องนักข่าว สมรักษ์เอามือกุมที่หน้าอก เหมือนจะบอกว่าเข้าใจหัวอกผมบ้าง โดยสมรักษ์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้นๆ และขอตัวเดินทางกลับด้วยรถยนต์ฟอร์ดสีส้ม กลับจังหวัดขอนแก่นทันที โดยมีผู้ติดตามมาด้วย 2-3 คน ก่อนกลับก็มีแฟนคลับขอถ่ายรูปกับสมรักษ์ โดยเจ้าตัวมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ทักทาย และถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง ตามสไตล์ไม่ได้โม้